วันนี้ผมจะมาทำไก่ต้มน้ำปลาครับ ก่อนอื่นเลยเราจะใส่ พริกไทยกระเทียมรากผักชีลงไป ตำครับ เกลือใส่ที่ตำลงไปครับ เดือดแล้วใส่ไก่ลงไปครับ เดี๋ยวไก่ก็สุกไม่ต้องร้อง โอ้ โอ้ ไม่ต้องร้อง หันมามองพี่ พี่อีเลิฟอีเลิฟ เลิฟ เสร็จแล้วครับแมลงวันเพียบเลยครับ หอมไหมครับ
นี่ใส่นี้ก่อน ใส่นี้
นี่ใช่ไก่ นี่ใช่ไก่ต้มแมงวันหรือเปล่าเนี่ยครับ Thank you. ไก่อยู่ในน้ำปลา แต่หน้าเธออยู่ในหัวใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวปิดเอง
โอเค thank you.